ครับ กราบเรียนท่านประธาน และคณะกรรมการ สรรหาปปจ.ประจำจังหวัดที่เคารพ กับผมนายสมพงษ์พวงศรีลำดับที่ 13 ขออนุญาตแสดง วิสัยทัศน์ นะครับ เหตุผลที่ผมมาลงสมัครเป็นคณะกรรมการปปจ.ก็เนื่องจากว่า มีจิตสาธารณะนะครับที่ต้องการช่วยเหลือประเทศชาติ ต้องการทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม และพัฒนาจังหวัดภูเก็ตให้ปลอดจากการทุจริตนะครับ สองก็คือเรื่อง สร้างภาพลักษณ์ ของจังหวัดภูเก็ตเพื่อลดการป้องกัน ปราบปรามการทุจริตนะครับ สามก็ นำประสบการณ์มาผลักดันขับเคลื่อนให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนและก็ส่วนราชการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ครับ ส่วนด้านวิสัยทัศน์ในการปฏิบัติงาน มีความตั้งใจตั้งไว้ว่าปปจ.ยุคใหม่สร้างความโปร่งใส เที่ยงธรรมก้าวนำสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้หลัก 5 ป.นะครับป.ที่ 1 คือปลุกจิตสำนึกป.ที่ 2 คือการป้องกันป.ที่ 3 คือการปราบปรามป.ที่ 4 คือโปร่งใสป.ที่ 5 คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ส่วนหลักการทำงานของผมถ้าผมได้รับการเลือกตั้งครั้งนี้ผมก็จะพยายาม ที่จะทำงาน โดยมีหลักการทำงานว่าอันดับแรกขั้นที่ 1 คือสำรวจข้อมูลการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ทราบข้อมูลแล้วว่าจังหวัดเรามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาอยู่ประมาณ110 เรื่อง นะครับแล้วก็เรื่องที่จะ ทำอย่างอื่นอีกก็หลายเรื่องนะครับเรื่อง อันดับที่ 3 หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้ว เราก็มาดำเนินการจัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี ระยะสั้น ระยะยาวการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะยาวก็คือ 4 ปีตามที่วาระของคณะกรรมการปปจ.ดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ 3 คือจัดทำโครงการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ขั้นที่ 4 ก็คือการปฏิบัติงานตามโครงการการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ตามแผนงานและโครงการโดยใช้ระบบ IT ซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานก็มี อินเทอร์เน็ตนะครับกับ Facebook ต่อไปคณะกรรมการปปจ.ทั้ง 3 ท่านก็อาจจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ขั้นที่ 5 คือยึดหลักการทำงานเป็นทีม ซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการปปจ.3 ท่าน พร้อมด้วยพนักงานข้าราชการสำนักงานของ จังหวัดภูเก็ต นะครับ ขั้นที่ 6 คือประสานงานกับองค์กรเครือข่ายปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับรองจากปปช.ส่วนกลางนะครับ อันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญ ที่เราจะทำงานด้วยกัน นะครับขั้นที่ 7 คือการติดตามประเมินผล การปฏิบัติงานของโครงการ ตามข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะครับเราจะมีการติดตามประเมินผลอยู่ตลอด การปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของปปจ.ตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้นะครับ ถ้า ผมได้เข้าไป เป็นปปจ.จังหวัดก็จะดำเนินการส่งเสริมให้ประชาชน และส่วนราชการต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตซึ่งเราเว้นไม่ได้นะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนและส่วนราชการต่างๆ 2 พิจารณา เสนอแนะ มาตรการและความคิดเห็น การป้องกันและปราบปรามการทุจริตต่อปปช.ส่วนกลาง ครับอันที่ 3 ก็คือตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่อง กล่าวหาและร้องเรียน ที่ประชาชนร้องเรียนมายังสำนักงานนะครับ ตรวจสอบรายการทรัพย์สินและหนี้สินที่ยื่นต่อคณะกรรมการปปช. แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่คณะกรรมการปปช.ส่วนกลางได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตามนโยบาย กฎระเบียบข้อบังคับกฎหมายของคณะกรรมการปปช.นะครับ ส่วนการพัฒนาองค์กร เครือข่าย ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการ ปปช.ประจำจังหวัดก็ มีองค์กรเครือข่ายที่คอยประสานงานคอยช่วยเหลือคอยดูแลอยู่ นะครับก็หลายองค์กรด้วยกัน นะครับอันนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องมาพัฒนาองค์กรเครือข่ายปปช.ที่มีอยู่ในจังหวัดภูเก็ตให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น พร้อมกับรับรองเครือข่ายหรือสร้างเครือข่าย ให้ ครอบคลุม ทุกระดับนะครับอย่างเช่นเราต้องมีถึงระดับหมู่บ้าน ระดับชุมชนระดับตำบลระดับอำเภอ และระดับจังหวัด อันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญ ในการที่ทาง สำนักงานกกต.จะต้องมีเครือข่ายพวกนี้อยู่ให้ถึงควบคุม ถึงทุกพื้นที่นะครับ อันนี้ก็คือวิสัยทัศน์ ในการที่เสนอต่อท่านคณะกรรมการในการปฏิบัติงานในครั้งนี้ ฉะนั้นถ้าผมได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการปปช.ผมก็จะดำเนินการยึดหลักตามแนว พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่าน ได้เป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องการคอร์รัปชันของ บุคคลที่เกี่ยวข้อง พระองค์ท่านได้ มีพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ อันนี้คือวิสัยทัศน์ที่ผมแสดงต่อคณะกรรมการ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ